ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ศูนย์เจ็ดสอง อปจายนะ หมายถึงความอ่อนน้อม ชมรมบ้านธรรมะมสภ คำว่าอปจายนะ แปลว่าความอ่อนน้อม แสดงให้เข้าใจถึงความเป็นจริงของสภาพธรรมะที่เป็นกุศลธรรม เกิดขึ้นทำกิจหน้าที่อ่อนน้อมอ่อนโยน ทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ ด้วยจิตที่เป็นกุศล เป็นไปเพื่อขัดเกลากิเลส คือความแข็งกระด้าง ความมีมานะเป็นต้น ข้อความที่แสดงถึงความอ่อนน้อมจากปรมัตถทีปนี อรรถกถาขุททกนิกาย อิติวุตตกะ ปุญญกิริยาวัตถุสูตรมีว่า บุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยความอ่อนน้อม พึงทราบด้วยสามารถแห่งการเห็นภิกษุผู้มีพรรษาแก่กว่า แล้วต้อนรับ รับบาตรและจีวร กราบไหว้และหลีกทางให้เป็นต้น ความอ่อนน้อม ความประพฤติอ่อนน้อม เป็นธรรมะฝ่ายดีที่ควรอบรมเจริญ ไม่จำกัดว่าจะเป็นวัยใดเพศใด เป็นธรรมะที่เป็นไปเพื่อขัดเกลากิเลส โดยเฉพาะในส่วนที่เป็นมานะ ความถือตัว จึงควรอย่างยิ่งที่จะเป็นผู้อ่อนน้อม เหมือนอย่างท่านพระสารีบุตรเถระผู้เลิศด้วยปัญญา ท่านเป็นถึงพระอัครสาวก แต่ท่านก็มีความรู้สึกว่าตัวท่านเหมือนโคเขาขาด ไม่มีพิษมีภัยกับใคร เหมือนผ้าเช็ดธุลีที่สามารถเช็ดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนเด็กจัณฑาลที่เข้าไปสู่บ้านหรือนิคมใดๆ ย่อมมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเจียมตนเป็นอย่างยิ่ง พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง แสดงถึงสิ่งที่มีจริง เพื่อให้เข้าใจสิ่งที่มีจริงทุกอย่าง ตามความเป็นจริง ควรที่จะได้พิจารณาว่าวันหนึ่งหนึ่งเป็นอย่างนี้หรือไม่ ขณะใดที่ตนมีมานะหรือมีความสำคัญตนเกิดขึ้น จึงไม่อ่อนน้อมต่อผู้ที่ควรอ่อนน้อม หรือถึงจะแสดงความนอบน้อมต่อผู้ที่ควรนอบน้อม แต่จิตใจในขณะนั้นแข็งกระด้าง ถ้าสติจะเกิดรู้ได้จริงๆว่าขณะนั้น เป็นกิเลสเป็นอกุศลธรรม เป็นสิ่งที่ควรละให้เบาบาง ถ้าขณะนั้นรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงว่าไม่มีเรา ไม่มีเขาไม่มีใคร เป็นแต่เพียงสภาพของนามธรรมและรูปธรรมที่กำลังปรากฏ ขณะนั้นท่านก็จะละคลายความสำคัญตน ละคลายจิตใจที่หยาบกระด้าง ก็จะอ่อนโยนได้ ขณะนั้นก็เป็นกุศลจิตเป็นจิตที่ดีงาม สำหรับเรื่องความอ่อนน้อม ควรที่จะได้ศึกษาพระสูตรเพิ่มเติม ในอังคุตตรนิกายติกกนิบาตวันธนาสูตร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงการไหว้ ซึ่งเป็นการอ่อนน้อมนอบน้อมไว้สามประการคือ ไหว้ทางกายหนึ่ง ไหว้ทางวาจาหนึ่งไหว้ทางใจหนึ่ง การไหว้ที่เกิดขึ้นเป็นไปนั้นขณะนั้นเป็นการอ่อนน้อมที่เกิดขึ้น บางท่านแสดงทางกายไม่แข็งกระด้าง บางท่านแสดงทางวาจาโดยกล่าววาจาที่อ่อนน้อมอ่อนโยน ในขณะนั้นคือจิตปราศจากมานะ บางครั้งท่านอาจจะไม่ได้แสดงความอ่อนน้อมทางกายหรือทางวาจา แต่จิตใจซึ่งเห็นความเสมอกันของนามธรรมและรูปธรรม ไม่มีช่องว่างระหว่างบุคคลต่างๆเลย เพราะว่าได้ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมตามความเป็นจริง ขณะนั้นก็เป็นความอ่อนน้อมทางใจ ในทุกคนที่ท่านได้พบเห็น เพราะฉะนั้นในขณะนั้นก็เป็นการอบรมเจริญกุศล คือการขัดเกลามานะความสำคัญตนให้เบาบางลง แต่ก็ไม่ควรประมาทอกุศล เพราะความยกตนความสำคัญตนก็เกิดได้อีกในขณะอื่น ตราบใดที่ยังไม่ได้ดับมานะได้อย่างเด็ดขาดถึงความเป็นพระอรหันต์ เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วอปจายนะคือความอ่อนน้อมอ่อนโยน เป็นการขัดเกลากิเลสซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่ไม่ดีงามให้เบาบาง และการขัดเกลากิเลสให้เบาบางลงนั้นควรที่จะเจริญสะสมได้ทุกโอกาส เท่าที่ปัจจัยให้สามารถที่จะกระทำได้ เพราะมิฉะนั้นแล้วก็จะเป็นโอกาสของการสะสมธรรมะทางฝ่ายอกุศล จบภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์อปจายนะแปลว่าความอ่อนน้อม ชมรมบ้านธรรมะมสพสมาชิกเลขที่แปดหกเจ็ด วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก